สวัสดีทุกท่านทุกคน มามามากินข้าวด้วยกัน คุณนะเออตำบักหุ่งพี่น้อง ไก่หนึ่งไก่ มะระขี้นก ทั้งลวก ทั้งดิบพี่น้อง กระถิน โรยด้วย ตำบักหุ่ง ผักดอง แซ่บๆนำกันพี่น้องเฮ้ยบ่มาน้ำลาย ขอบคุณขอบคุณพี่น้องป้องปายทุกท่านทุกคนด้วยครับเด้อที่กลับมาเบิ่งมาแย่ง คุณนะ คักขนาดขอบคุณหลายๆครับ อยู่ดีมีแห้งทุกคนทุกคนมามีหอดป่นปลาตัวนี้โอ้ ไปเบิ่งกันปลา โอ้นี่ป่นปลานี่ป่นปลา คักขนาดเลยอื้อผักดองผักแดง เป็นตาแซ่บจ้ะน้ำลายไหล ข้อยก็เว้าไปนำข้อยก็อื่นไปนำมันนี่พี่น้องเอ้ย นึ่งไก่ใส่หยังนี่อย่าบอกว่าใส่หม้อเด้อ อืมใส่นึ่งไก่ใส่หม้อพี่น้อง แซ่บๆนำกันครับขอบคุญขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่ง มาเป็นกำลังแรงใจ พี่น้องเข้ามาเบิ่งกัน อยู่ดีมีแห้งทุกท่านทุกคนนะครับเด้อเบิ่งมุมสูงเบิ่งมุมสูง คุณนะเบิ่งคักขนาดมามาแซ่บๆนำกันครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนครับ ที่เข้ามาเบิ่งมาแย่งซอยกัน เป็นกำลังแรงใจให้โอ้คัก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 แล้ว ขอบคุณขอบคุณทุกท่านทุกคนบื้อคักขนาด น้ำลายข่อยไหลแล้วล่ะ เป็นจังไดพี่น้องเห็นกับเขาวแล้วมือ อยากนำบ่
แม่ใหญ่สมหิว
มีสมหิวแล้วว้ายมีสมตาลายแล้ว คักแน่เนาะเจ้าเนาะมีสมเนาะ
แม่ใหญ่สมก็สิกินเดี๋ยวนี้ล่ะค่ะ
อืม เอาละครับ เจอกันนะโอ้ขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองไปด้วยครับเด้อ เอาละครับพี่น้องลำลาพระจากอยู่ดีไม่แห้งสุขทุกคนครับสวัสดีครับ